สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 22 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับมีทุกๆวันนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ แทนคำขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับมีเลขมาฝากลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันที่ 22 มิถุนายน 2566 นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออกทุกๆวันนะเที่ยงคืนครึ่งนะครับใครยังไม่นอนก็มาลุ้นได้นะครับใครนอนแล้วก็นอนหลับให้สบายเลยนะครับแล้วก็มาลุ้นตอนเช้าเอานะครับ เด่นนะครับ890นะเน้นที่9กับ0นะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับเขาเรียกว่าตัวเจาะนะพวกนี้นะ9กับ0 92 29 93 39 94 49 95 59 96 69นะครับ02 20 03 30 04 40 05 50 06 60นะครับ ชุดวินนะครับ2 3 4 5 8 9 0นะครับชุดวินนะ แล้วคราวนี้ เราก็มาดูตัวเน้นกันนะครับ เน้นที่9นะ9ลอง0นะ <coughs> ตัวรองอีกตัวคือ8นะครับ เด่นก็คือ93นะ95 60 05 03นะครับเด่นนะ69ก็เด่นนะครับในวงกลมคือเด่นนะครับเน้นนะอันนี้ชุดวินนะครับวินก็คือจับคู่กันไปจับคู่กันมาแหละบนล่างนะครับ ส่วนสำหรับสายรูดก็9นะครับ0นะครับเน้นที่9นะสายรูดนะสายรูดสายวิ่งบนล่างนะครับประมาณนี้อย่ามองข้าม8นะครับประมาณนี้นะ ครับตามนี้เลยจดเอาวงกลมเอาติ๊ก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 เอาก็ได้ไม่ต้องวงกลมเหมือนอันนี้ก็ได้นะครับติ๊กเอาติ๊กเอาพอให้เรารู้ว่าตัวไหนเด่นตัวไหนรองนะครับประมาณนี้นะครับ เห็นต่างได้นะครับเห็นต่างได้นะครับโอ้ไม่มาหรอก93 592อะไรอย่างนี้ก็จัดไปนะครับ โอ้ไม่มาหรอก05มา04ก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านบางท่านก็มองเห็น ไม่ชัดนะให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะเห็นไหม ตามนี้นะครับ 890นะครับ90 92 93 94 95 96 02 03 04 05 06 23 24 25 26นะครับประมาณนี้นะครับ จดเอาเลยครับก็ขอขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่วันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ